เออแกเอาเมื่อวานนี้คืออารมณ์มันนะเวลาคนโดนรุมเร้า
อืม
ถ้าถามผมเป็นการส่วนตัวนะ พุทธอภิวรรณนี่ก็น้องนะ
อืม
คุณตั้มก็อย่างที่รู้กัน บางทีคนเวลาเราตกเป็นข่าวเนี่ยเวลาถูกเข้าไปถึงบ้านไปตามไปถามไปถามคนรอบชิดเข้ามา มันก็เครียดมันก็อึดอัด
อืม ค่ะ
กรณีของคุณ ษิทรา เมื่อวานนี้มาแบบ ใช่ไหม
อืม
แล้วก็พูดไปพูดมาบอกนี่เป็นการคุกคามเลย
คุกคามไปถึงบ้านผม
อ่าเป็นการคุกคาม อาใช้คำว่ายังไงไหนฟังซิตะกี้มีเสียงแวบๆอ่ะ
พี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหมก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไหมอยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับนะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อน
เอ๊ะทนายตั้มครับเห็นเมื่อกี้คุณทนายตั้มบอกว่าพูดถึงเรื่อง
เดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะ เอาคนอื่นเลย
มีไหม อ่าเรียกคุณพุทธใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมอ่าตอนเย็นเดี๋ยวนี้ผมก็มักจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ยุ่งอยู่กับแมวหมา อ่าตอนนี้กำลังคิดแก้ปัญหาอยู่ว่าเรามีเจ็ดตัว เดี๋ยวข้อบัญญัติกทมเขาบังคับใช้มีหกตัวเราจะทำยังไง
หก
กำลังแก้ปัญหาอยู่ว่าจะเอาตัวหนึ่ง เอาไปจัดการกันยังไงดี กำลังเลือกอยู่ให้คะแนนอยู่ไม่ค่อยได้ติดตามแต่ได้เห็นส่งต่อกันมากมาย อาคุณพุทธอภิวรรณองค์พระบารมี ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวช่องแปด เมื่อวานนี้ ได้เห็นจากทางด้านของอคุณจ่าดาแมดิกบอก อัตพุทธนี่พูดถึงข่าวทนายตั้มไปสองชั่วโมง อาจจะไม่มีข่าวอื่นเลยเหรอ ก็ปรากฏว่า อันเนื่องมาจากกรณีที่คุณษิทราไปพาดพิง
เมื่อกี้เนี้ยค่ะ
คุณพุทธบอก ย้ำว่าคุณษิทรายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินว่าเขาผิด
ค่ะ
และยังให้โอกาสในการฟังความทั้งสองข้างเสมอ
สิ่งที่นายษิทราฟาดงวงฟาดงาขอให้ใจเย็นๆ ส่วนที่นายษิทราบอกว่าโดนคุกคามและขอให้นายพุทธอภิวรรณเลิกคุกคามชีวิตส่วนตัว ขอชี้แจงนี่พูดในรายการเลยนะคะ
อืม อืม
ตนและทีมข่าวไม่เคยไปคุกคามอะไรนายษิทราเลย จำได้ไหม
แล้วจากนั้นก็ปฏิบัติการเลย
จำได้ไหม ทนายตั้มมีประเด็นอะไร ทนายตั้มยังอยากให้สื่อไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวที่อยู่ตรงข้ามทนายตั้มไม่ใช่หรอ
อืม
ทำไมวันนี้พอทนายตั้มมีประเด็น ทนายตั้มกลับตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่สื่อว่าไปคุกคามทนายตั้ม ทนายตั้มอยากฟังอะไรไหมครับ ถ้าผมไปคุกคามขอยืนยันตรงนี้ผมไม่ได้คุกคามจำได้ไหมผมกล้าการันตีว่าเป็นช่องแรกๆที่พูดถึงความดีของคุณในวันที่คุณเจอกระแสเรื่องยี่สิบบาทแต่ก็คงลืมไปแล้ว
เรื่องอะไร
นั่นน่ะสิยี่สิบบาทคืออะไรคะ
เพราะทนายตั้มวันนี้เหมือนทนายตั้มที่ผมไม่เคยรู้จักนี่บอกถึงขนาดนี้
ยี่สิบ มือ เหมือนทนายตั้มที่หัวร้อนก็ไม่รู้ว่าใครทำให้ทนายตั้มโกรธได้ขนาดนี้
แล้วก็บอกต่ออีกนะ
วันที่นายสิทธาถูกสังคมรุมด่าผมและช่องแปดเป็นคนไปตามความดีของนายสิทธาและอ่านออกอากาศ
อืม
ว่าตั้มเขามีความดีในชีวิต
อืม
สังคมอย่าเพิ่งไปตัดสินความดีในชีวิตเขาก็มีตั้มเขาเคยช่วยคนด้วยเงินแค่ยี่สิบบาทแล้วไม่คิดเงินใครเลย
อืม
ทนายตั้มลืมแล้วเหรอวันนี้กล่าวเหมือนมาคุกคามและเอ่ยชื่อผมรวมทั้งเพจอื่นๆวันที่ทำข่าวหวยสามสิบล้านจำได้ไหมนายสิทธาเคยบอกสื่อไม่ใช่หรอว่าลองไปถามคู่กรณี
อืม อืม
สื่อหลายสำนักก็นั่งเฝ้าคู่กรณีเป็นวันๆแต่พวกเขาไม่เคยมาพูดว่าสื่อคุกคาม
อืม
แล้วตอนนั้นนายสิทธาก็อยากให้สื่อไปตามถามพวกเขา
อืม
ทำไมวันนี้นายสิทธาโดนสื่อตามถึงมาตีงวงตีงากับสื่อ
อืม
แล้วก็ยังมีภาพการดื่มเครื่องดื่มสีเหลืองซึ่งคุณพุทธอภิวรรณบอกว่าเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่บอกว่าเหนื่อยนักให้พัก
พูดว่าเกลือแร่เหรอพี่ฟังไม่เห็น น้ำอะไรเนี่ยเหลืองๆรู้ใช่ไหม
เออ
แล้วยังไง
บอกว่าเหนื่อยนักให้พักแล้วก็ซ้อมดื่มยืนยันว่าตัวเองไม่ได้แซะแต่นายสิทธาเป็นคนพูดไปท้าคุณสนธิลิ้มลิ้มทองกุลให้ดื่มปัสสาวะเจ็ดสิบเอ็ดแก้วแล้วก็มีการทำข้อมูลประกอบด้วยค่ะว่าคนปกติเนี่ยปัสสาวะวันละ ห้าถึงหก ครั้ง
อืม
ครั้งละ สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซีหรือประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันสี่ร้อย ซีซีแก้วน้ำปริมาตรมาตรฐานอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ซีซีหากบรรจุน้ำปัสสาวะหนึ่งวันต้องใช้แก้ว หกถึงสิบ ใบดังนั้นมีการคิดเป็นอัตราส่วนค่ะการเก็บน้ำปัสสาวะให้ได้เจ็ดสิบเอ็ดแก้วต่อหนึ่งคน
อืม
ต้องใช้เวลาราว เจ็ดถึงสิบสอง วัน
ไม่ปัสสาวะถ้าไม่ดื่มสดนี่มัน แอมโมเนียมันขึ้นนะ
ค่ะ
เห็นบอกเลยทำมองว่า อันไหนฟังบางช่วงบางตอนขออนุญาตนะคุณพุทธนะ
นะไม่ใช่นะ เห็นน้ำเหลืองๆจำได้ใช่ไหมครับ ขอขึ้นเพจหน่อยสิครับเจ็ดสิบเอ็ดแก้วใครล่ะเป็นคนพูดไม่ใช่ไอ้พุทธพูดนะ เพราะว่าคนที่พูดเพจเจ็ดสิบเอ็ดแก้วเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยและลองมาขึ้นตรงนี้คุณผู้ชมครับ คนที่พูดเรื่องเจ็ดสิบเอ็ดแก้วก็เป็นทนายตั้มที่เป็นคนพูดไปท้าคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะครับให้เขากินเยี่ยวแต่ก็อย่างที่บอก
ใช่ฮะ
ทั้งหมดนี้ผมก็เลยไปคำนวณให้ทนายตั้มท่านเหนื่อยนักก็พักและซ้อมซ้อมในที่นี้ผมไม่ได้ไปแซะนะเจ็ดสิบเอ็ดแก้วเนี่ยถ้าเราจะต้องฉี่กันจริงๆเนี่ยกี่วันทวนข้อมูลหน่อยสิกี่วัน
ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วันนะฮะ
นี่ ถ้าเยี่ยวไม่พอบอกได้ คือบางคนบอกทนายตั้มโกรธผมเพราะเรื่องนี้แบบผมเนี่ยไม่จริงๆผมไม่ได้โกรธอะไรทนายตั้มผมกินให้ดูนี่คือสี่ร้อยซีซีวันหนึ่งคนเราเนี่ยจะเยี่ยวกี่ซีซี
เขาบอกวันหนึ่งเนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีถึงพันสี่ร้อยฮะ
เอ เพราะฉะนั้นหนึ่งวันเนี่ยถ้าสมมุติจะต้องแข่งกินเยี่ยวกันพี่ไปซ้อมซะเลยพี่จะต้องเยี่ยวประมาณสักสี่ครั้งถึงห้าครั้งถูกไหมเออไม่ใช่สี่สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองพี่เยี่ยวซะสามรอบซ้อมแล้วพี่เก็บเยี่ยวพี่เอาไว้
อืม
อันนี้เกลือแร่จ้ะ <laughs> ไม่กินเยี่ยวจ้ะไม่รับคำท้าใครจ้ะเดี๋ยวเข้าตัวคุณผู้ชมฮะกินเกลือแร่ก็ได้ซ้อมกินเกลือแร่นี่ผมไม่ได้ว่าตั้มนะตั้มต้องซ้อมกินเกลือแร่ไม่ใช่อะไรเปิดหน้าตั้มหน่อยคู่กันหน่อยดิทนายตั้มวันนี้หน้าตาขมึงถึง
ครับ
นี่ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ไปประเด็นอื่นนะเอาหน้าทนายตั้มดิมาคู่กับแก้วแก้วเยี่ยวเอาขออภัยแก้วแก้วเกลือแร่แก้วเกลือแร่พูดผิด
เกลือแร่ อืม
ทนายตั้มวันนี้หน้าเครียดขนาดขวามือลองเปลี่ยนเห็นไหมเดี๋ยวจะบอก วันนี้มีคนวิเคราะห์ภาษากายทนายตั้มบอกเขาเครียดจริง เป็นห่วงนะดูแลสุขภาพมั่งอย่าลืมซ้อมนะ วันหนึ่งเนี่ยจะได้สามแก้วลองดูนะนี่จะหาว่าผมไปแซะนะไม่ใช่นะเห็นน้ำเหลืองๆ
นะถ้าเยี่ยมไม่พอบอกได้คนพด อ่ะถ้าเขาจะใช้เนี่ยเขาใช้ของตัวเอง ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ เออเนี่ยเรื่องมันลุกลามนะ อ่ะจริงๆเรื่องที่มายุติจักรวาลข่าวดีไอคอนให้ซาลงได้ กลายเป็นเรื่องนี้นะ เอาไม่ใช่เรื่องเยี่ยว
ค่ะ
เรื่อง
ทนายดัง
ทนายดัง ท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวต้องตามดูกันต่อเนื่องเนี่ยคุณเดชาซึ่งในมุมหนึ่ง อย่างที่นำเสนอไปเนี่ย ก็มองในมุมแกวิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าตั้มพร้อมสู้
อืม
ลักษณะออกมาฟังแล้วก็มีข้อมูลอยู่พอสมควร
เหมือนเขารวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้เยอะเขาแน่น
แล้วบอกถึงขนาดว่าอะไรนะ อ่ะถ้าพร้อมขนาดนี้แปลว่าเขาไม่หนีแน่นอน
อืม
อ่ะก่อนหน้าพร้อมไม่พร้อมคุณเดชาบอกยังไงเขาไม่หนีไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวต้องตามกันดู